สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gift นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเรารักประเทศไทย ในวันนี้คุณครู Gift จะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับเพลงประจำชาติของไทยเรานั่นเอง เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย อ่าเพลงประจำชาติของประเทศไทยของเราเขามีชื่อนะคะ ชื่อว่าเพลงชาติไทยนะคะ เป็นเพลงประจำชาติของเราเลยนะ ทุกๆชาติจะมีเพลงประจำชาติของตัวเองอยู่ ประเทศไทยก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีเพลงประจำชาติไทย โดยเพลงของเรานั้นน่ะมีมานานมากเลยตั้งแต่สมัยพระเจนดุริยางค์นะคะ ท่านได้ประพันธ์เพลงทำนองนี้ขึ้น แล้วก็มีขุนวิจิตรสามารถก็ได้ประพันธ์คำร้องขึ้น และเมื่ออดีตอะเนื้อเพลงไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขหลายรอบมากเลย จนได้เนื้อเพลงประจำชาติไทยเหมือนที่เด็กๆร้องในปัจจุบันนะคะ เด็กๆเคยได้ยินกันใช่ไหม เดี๋ยววันนี้นะคะครู Gift จะพาเด็กๆไปฟังเนื้อเพลงชาติไทยนะคะ ร้องเพลงชาติไทย เด็กๆร้องตามนะคะ แล้วก็ คุณครู Gift อ่ะจะให้เด็กๆอัดคลิปค่ะ อัดคลิปเด็กๆยืนตรงเคารพธงชาติ แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยส่งมาให้คุณครู Gift ด้วย ในขณะที่เด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาติไทยของเรานั้นน่ะ เพลงชาติไทยจะดังทุกวันเลยนะ ตามสถานที่ราชการต่างๆ เวลา แปดโมงเช้าเนี่ยเขาจะมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ก็จะมีการเปิดเพลงชาติไทย และตอนเย็นจะมีการเชิญธงชาติลงจากยอดเสา ก็จะต้องร้องเพลงชาติไทย และทุกครั้งที่เด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาติไทยที่ไหนก็ชัดก็ตาม เด็กๆต้องทำตัวยังไงคะ อ่าเราต้องยืนตรงนิ่งเลย เราจะไม่กระดุกกระดิกไปไหนเลยนะคะ ยืนตรงเท้าชิดกัน เพื่อเป็นการเคารพเพลงของประเทศไทยของเรา ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นชาติเดียวนะคะที่ยืนตรงเคารพเพลงชาติ เมื่อชาวต่างประเทศมาถึงบ้านเราเขาจะงง อุ๊ยทำไมคนไทยต้องยืนนิ่งเป็นหุ่นยนต์เลย นั่นแหละเขาก็จะเกิดความสงสัยว่าบ้านเขาไม่มีแบบนี้นะ แต่บ้านเรามี เห็นไหมก็จะเป็นเอกลักษณ์ประจำประเทศของเราเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงชาติไทยกันก่อนดีกว่า แล้วเด็กๆอัดคลิปมาส่งคุณครู Gift ด้วยนะ ร้องเพลงให้ได้ ยืนตรงและอัดคลิปส่งมาด้วยนะคะ ไปดูไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นไงล่ะคะเด็กๆ เคยได้ยินได้ฟังและร้องได้กันทุกๆคนแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย